สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกันอีกแล้วครับพวกเรานะครับตีเชมออโต้คาร์นะครับผมวันนี้ก็มาใน รถ อีโคคาร์
อีโคคาร์
ประหยัดประหยัดแต่ว่าได้ body ใหญ่ๆนะ
ครับ
ข้อดีของมันเลยนะครับ
ตัวนี้เราไล่กันบ่อย
ครับ
ได้มาแล้วก็ไปได้มาแล้วก็ไปนะ
ใช่
ด้วยราคาด้วยสองแสนบาทผ่อนเดือนห้าพันบาท
ครับผม ครับผม
นะครับ
นะเพิ่งคันนี้ก็เอ่อ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรุ่นนิสสัน อเมร่า ปี สองพันสิบสาม นะครับโฉมเล็ก ราคาเอาราคาก็เลยแล้วกันนะครับสองแสน หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมได้ได้บ้างสำหรับคันนี้นะครับ ก็ มีชุดแต่งมาให้รอบคันแล้วนะครับ สเกิร์ตนะ ไอสปอตไลท์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สปอตไลท์ไอไฟตัดหมอกนะครับผม ล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับนะ ล้อแม็กมีมาให้ครบย่างก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับดอกลึกๆนะครับผมอ่า ด้านข้าง กันซาดมือเปิดโครเมียมของติดรถมาจากโรงงานนะครับนะสเกิร์ตข้างอยู่ในสภาพสมบูรณ์สีสั้นสวยงามนะครับผมนะสีสั้นสวยๆเลยนะครับคัดซี่ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านล่างหล่อล่างย่างเต็มๆนะครับ ก็อย่างสวยงามนะครับพร้อมใช้นะครับผม อ่า ด้านล่างสปอยเลอร์ล่างไฟเบรกดวงที่สามได้มีไม้ครบนะครับชุดแต่งมีไฟทับทิมสายฟ้าอ่า เดี๋ยวผมให้ดูด้าน ใน ฝาท้าย ฝาท้ายนะครับก็ มีเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับผมจัดสั้นมาให้เข้ารูปลงตัวนะครับมีช่องเก็บสัมภาระ ใส่ของได้อีกเยอะนะ ใส่ของได้อีกเยอะครับผม ถ้าใครกำลังหารถบอดี้ใหญ่ๆ ประหยัดประหยัด ตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับผม นะ ด้านล่างนะครับเบาะ นั่ง แตกมาให้เรียบร้อยแล้วถ้าไปหุ้มเองก็ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับถังแพงถังไร่ด้วยนะครับถังเบาะถังคันหกเจ็ดพัน นะ สวยๆเลยครับ ห้องโดยสาร กว้างๆนั่งสะดวกสบาย นะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับมีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสองพันกิโลนะครับ อ่าหกหมื่นสองพันกิโล หน้าจอ แอร์ดิจิตอล มีไม้ครบแอร์เย็นนะครับนะแอร์แบ็ก ด้านหน้านะครับผม พับกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้เรียบร้อยนะครับผม อ๋อ อ๋อนี่เปิดอยู่ นี่นะครับกระจกไฟฟ้าเลื่อนสายขวาพับนะ ด้านข้างแผงประตู นะ หุ้มมาให้เรียบร้อยกระจกขึ้นลงไฟฟ้าครับ มีเทล็อกเกียร์มาให้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับผม เครื่องยนต์นิ่งๆ นะ ห้องโดยสารกว้างครับเดี๋ยวตากล้องแพนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม มีคำถามไรสอบถาม เพิ่มเติม กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม นิสสันอเมร่า ปี สองพันสิบสาม รองท็อป ครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องพันซ่อง เงียบๆนะครับผมประหยัดประหยัด นะ ปัญหาไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะครับสำหรับนิสสัน ตัวนี้นะครับก็ เทเจอร์ลักๆถ้าใช้ไปนานๆนะครับลูกยางแทนเครื่องนะครับ กับ พัดลมระบายความร้อนด้านหน้า ลูกยางแทนเครื่องก็ จะสั้นไปตีพวงมาลัยนะครับถ้าปีถ้ามีอาการซึกนะครับแต่นี่คันนี้อย่างปกติ พัดลมหน้าเครื่องก็จะมีเสียงดังสะบัดครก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 ก็คือหมดหมดนะครับผมหมดระยะการใช้งานนะครับ ก็ประมาณเส้นว่าโลถึงสองเส้นนะครับ ที่จะเจออาการนั้น แต่คันนี้ไม่อย่างหกหมื่นว่าเลยอ่ะ พร้อมใช้นะครับผมโครงสร้างอะไรเดิมๆนะสติกเกอร์มีให้ครบนะครับผมหมอก็เลย โน้ตไม่เคยขยับนะครับผมอ่าแผ่นเพจ มุดมาจากโรงงานนะครับนิสสันนี่เป็นมุดพลาสติกนะครับผมอ่านี่นะครับ อ่า พร้อมใช้นะครับ ก็ โครงสร้างหลักเดิม คันนี้ที่ได้เพิ่มเติมก็มีของแต่งนะครับผมอ่าสเกิร์ตล้อแม็กเบาะนั่ง ค่าใช้จ่ายในส่วนของของแต่งนะครับโดยรวมผมลองคำนวณให้ดูนะล้อแม็กก็หมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นนะเบาะนั่งก็เกือบหมื่นนะครับผมชุดแต่งก็เกือบหมื่น ลองไปคำนวณดู สองสามสี่ประมาณสี่หมื่นนะหน้าจอแล้ว เกือบห้าหมื่นอ่ะนะ ก็ได้อยู่ในรถคันนี้เรียบร้อยได้โครงสร้างหลักเดิม ได้เล็กไม่น้อย สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทผ่อน ห้าพันกว่าบาทประวัติดีฟรีดาวน์นะครับนิสสัน อาเมร่าใครห้ายู สนใจ เข้ามาสอบถามได้นะครับ ติดต่อแชมป์ออโต้คาร์หรือว่าพวกผมนะครับอ่า เพื่อนขวัญเพื่อนบันนะครับผม พิกัดร้าน บคซ สี่แยกบคซนะครับเซ็นทรัลสุราษฎร์ใกล้ๆนะครับ สนใจก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ